สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านยีในนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่1มีนานี้นะคะสวัสดีค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ เจอที่นี่ครับ
น้องซีนินนะคะมาจากใครโคไหนคะน้อง
มาปลายไปยอมครับ
มาจากบ้านป่าพยอมนะคะวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
เดี๋ยวไปจิตใจครับ
โคโนนงามแสงอาทิตย์ยอดพิชิตชัยนะคะน้องวัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
10 ปี
10 ปีแล้วนะคะเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
แต่อยากลงมาปากเล็ก
ลูกควายนาพักเล็กนะคะตัวนี้นะชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
ล่าง
หนึ่งครั้งชนะจากสนามไหนมาคะ
ไปไหนไหน
ชนะที่ยีในนี้เลยนะคะ ตัวนี้วิชาทางชนต้องเขาเป็นประเภทไหนคะน้อง
เรื่อยๆใต้กันที่กับ
ชนเลื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินดีอ่ะ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุยเลยนะคะเดินวัววันกิโลคะน้อง
ที่5 โล
4-5 โลเริ่มเบาลงบ้างยังคะ
เริ่มบงแล้วครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะคะล้อเพียทึ่งมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
99ครับ
99% อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะคะ
ไปว่ากูจนมั้งครับ
เว้นไว้ให้ขูชนบ้างนะคะและตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวในสายตาน้องคิดว่าวัวพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะน้อง
เอา 99.99 ครับ
99.99 ถ้าเขาเรียชนวันนี้พร้อมชนไหมคะเย็นนี้
ยังไม่พร้อมยังไม่ต่อเข้าเดียว
อ๋อยังไม่ต่อเข้าทีนะคะรอไว้ชนวันที่1มีนาทีเดียวนะคะค่ะให้น้องฟ้าถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ว่าซึ่ง FC ตัวแทนที่จะติดแจ้งมาช่วยเชียร์มาครับ
ค่ะ
วันนี้เมียพร้อมครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคโน้นงามแสงอาทิตย์ยอดพิชิตชัยพบกับดุกด่างมีลาบเรือไอวันไม่นะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่4ของรายการที่สนามชนโคบ้านยีในวันที่1มีนานี้นะคะชิงเงินรางวัลกันที่220,000
ครับ
บาทนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบียรับขายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ